สวัสดีครับ มาพบกับช่างมิ้นนะครับผม วันนี้มาส่งงาน pcx125 นะครับผม ชุดนี้ 6,300 นะครับผม พร้อมส่งพร้อม U-Box เลย ของก็ได้ตามนี้ทุกอย่างนะครับผม สนใจก็ติดต่อได้
I probably pull a Angelina and Brad Pitt and adopt a bunch of babies that ain't never had.
สนใจติดต่อได้ครับผมที่ช่างมิ้น M&M Sound